สวัสดีค่ะ Crossfire Thailand พันธกิจเยาวชนและคนหนุ่มสาว วันนี้เรามาร่วมจัดค่ายกับพี่น้องชาวลาหู ที่ไหนล่ะ ลืมอ่ะ เฮ้ย ที่ไหนวะ เฮ้ย บ้านสารนิมิตอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในค่ายครั้งนี้จะสนุกมันฮาและมีประโยชน์แค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ Let's go!
I was lost with a broken heart. You picked me up, now I'm set apart. From the ash I am born again. Forever safe in the Savior's hands. You were more than words could say.
เราตกลงฟังนะครับ
โอเคนะผมจะนับถึง 5
1 2 3 3
63
63น้อยไป
73ครับ
73ใช่เปล่า บอม
บอกซิว่ามีตัวเลขอะไร
มันก็เหลือ42ตัวเดียวอะ บอม โดน
Crossfire นะครับซึ่งภารกิจ Crossfire นั้นก็ทำงานเกี่ยวกับเยาวชนและคนหนุ่มสาวทั้งนี้ก็เพื่อที่จะฝึกอบรมคนหนุ่มสาวนะครับให้เป็นกำลังสำคัญของคริสตจักรให้ได้นะครับใครคิดว่าพระเจ้าสร้างยกมือขึ้น ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน อาดัมฮาวาไม่เชื่อฟังพระเจ้าดังนั้นความบาปจึงลงมาสู่มนุษย์นะครับและมนุษย์ทุกคนจึงเป็นคนบาปเรามีเมล็ดแห่งความบาปอยู่ในชีวิตของเราทำให้สิ่งดีหลายอย่างที่เราอยากจะทำเราทำไม่ได้แต่สิ่งที่ไม่ดีหลายอย่างที่เราไม่อยากทำเลยเราก็ยังทำ นั่นเป็นเหตุที่ทำไมพระเยซูคริสต์จึงต้องลงมาและต้องทุกข์ทรมานบนกางเขนเพราะว่าพระเจ้าได้สร้างกฎไว้แล้วว่าความค่าจ้างของความบาปคือ ความตายดังนั้นถ้าจะทำให้เราทั้งหลายรอดพ้นจากความตายก็คือทำไมครับพระเยซูคริสต์ต้องมาตายแทนเรา และนี่เป็นเงื่อนไขเดียวที่พระเจ้าทรงสร้างให้ น้องๆครับ จำไว้เลยว่า เหตุที่พระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์ในโลกนี้เพื่อตายแทนเราเพราะพระองค์ทรงรักเรามากจริงๆ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ลูกได้มีวันนี้ ลูกขอมอบชีวิตที่มีอยู่แก่พระองค์
โอ้ย พอเราเจอกัน ถ้าเรานะ พระเจ้าเราอะนะว่าโอ้พี่จะไปเนี่ยโอ้
ให้เราไปทักทายเพื่อนๆเราทุกคนด้วย บอก เรายังไม่รู้จักใครเราไปถามชื่อเขา
เฮ้ยนั่นไงน้องเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะว่ามาค่ายครั้งนี้เขาสนุกไหม ว่าไงจ๊ะน้องๆสวัสดีค่ะ มาพี่อยากรู้อะพี่อยากรู้ความรู้สึกของน้องๆอะว่ามาร่วมค่ายคอร์สไฟครั้งเนี้ยมีความรู้สึกยังไงสนุกไหมและอยากมาอีกไหมอ่ะเริ่มที่น้องตังโมก่อนเลยคนสวยของเรา
ในการมาค่ายนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ หวังว่าครั้งหน้าคงจะมีโอกาสได้เจอกันอีกค่ะ
น้องมิล่าได้รับพระพรอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะรู้สึกว่าคอร์สไฟให้ความสนุกและข้อคิดดีๆเป็นบทเรียนจากพระเจ้าที่สั้นแต่ว่ามีความรู้ที่ แน่นนะคะแล้วก็พี่ๆทุกคนน่ารักมากช่วยน้องๆได้ดีมากๆหวังว่าค่ายต่อไปที่จะมีในเดือนตุลาก็อยากให้พี่ๆมาร่วมด้วยค่ะ
เป็นไงคะคอร์สไฟของเราสุดยอดไหมคะ คอร์สไฟ หลังจากที่เราไปถามความรู้สึกของน้องผู้หญิงแล้วเราก็ไปถามความรู้สึกของน้องผู้ชายกันบ้างดีกว่าค่ะไปดูกันเลย ว่าไงน้องๆเฮ้ยเป็นพี่อยากรู้ความรู้ น้องๆรับพระพรอย่างไรบ้างการได้มาค่ายครั้งนี้อ่ะเริ่มจากน้องวิทย์ก่อนเลย
อ๋อสิ่งแรกนะครับก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ได้มาจัดงานให้กับพวกผมนะครับ ถึงจะเป็นเพียงเวลาสั้นๆก็ ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่กับพวกพี่นะครับแล้วสิ่งที่ผมได้ในค่ายนี้ก็คือผมได้รับความกล้าและ ความรู้หลาย ๆ อย่างที่ผมยังไม่ได้เรียนรู้มานะครับผมก็มีความสุขนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆทุกคนครับ
ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น และแนวทางของการดำรงชีวิตให้เป็นอย่างไรถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ และให้เป็นยังไงถึงจะได้ดำรงชีวิตอยู่กับพระเจ้าอย่างมีความสุข แล้วก็ค่าย Crossfire ก็สนุกสนานมากครับ แล้วก็โอกาสหน้าก็ขอให้จัดเกม ที่ตื่นเต้นมากกว่านี้ครับ จะได้สะใจครับมันสะใจ
ถ้าอยากให้มีอีกลองพูดคำว่า
Crossfire
เป็นยังไงบ้างคะค่ายครั้งนี้ ท่านผู้ชมคงได้รับพระพรอย่างมากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้าท่านต้องการให้คอร์สไฟไปมีส่วนร่วมในพันธกิจของท่าน สามารถติดต่อเราได้ที่หมายเลข หรือติดตามเราได้ที่ YouTube Channel หรือสามารถพิมพ์คำว่า Crossfire Thailand วันนี้คอร์สไฟของเราก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับพันธกิจครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายนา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 